ไม่เจอ คลิปออกจากในนี้นะโอเคคุณเข้าใจก็ได้นะ โอเคเฮลิคอปเตอร์มันอยู่แถวไหนอืม เกมนี้ก็ เป็นเกมที่ดีมากๆเลยในการต่อสู้แล้วก็ไม่ต้องใช้เน็ตด้วย ห้าเจ็ดน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลเหรอ ไอ้ไอ้นี่หรืออ่าเป็นพิษ ไม่ด้วย ไม่ดูแต่ช็อตแล้วแหละอันนั้นเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ฮะ อีกสองคนไหนไปไหนโอเคทางมาแล้วกันเนาะมันอาจจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ อีกแค่สิบสองนาที โอ้ ยังเล่นไม่จบเลยไอช็อตนั้นก็ยังเล่นไม่จบนี่ก็ยังเล่นไม่จบ เข้ามา โอ้ อืม ไอ้ของมัน โอ้ได้ได้ของฟรี คน เครื่องขวาน ขอบคุณมาก ก็ มาพาปลาขวาน ปลาขวานจนได้มารอ ตอนโอ้ตอนนั้นมีอยู่ประมาณหนึ่งพันกว่า พันสาม เพราะตอนนั้นตาย อืมเดี๋ยวหัวหน้าจัดการเอง คอหักตาย เออ อืม ขวานอะทำทุกอย่าง อืม ไม่ไป รอด ยังรอดอีก เมื่อกี้นี่ยิงไป เฮ้ย โอ้ยยิง ยิงได้ ตายแล้ว โอเคโอเค โอ้ไม่นะเก้า อืม ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีแล้ว อ้าย อู้เก่ากู้กา โอเค เฮ้ย ด่านนี้ด่านนี้จะได้แอมเมอรัลเหรอ เดี๋ยวก่อนถึง เฮียทำไมมันเยอะแท้โอเค นี่คือเฮียที่ อันนี้ก็คือใช้อันนี้อืม อันนี้ใช้เจ็ดหมื่นกว่า อันนี้แปดหมื่นโอ้ย ไอเนี่ยมันไร้ค่าอันนี้คุ้มค่ากว่า คุ้มค่า